ให้อำมาตย์ให้หลายคน ที่หลอกใช้ผมอยู่ พรรคการเมืองบางพรรคที่เคยหลอกใช้อยู่ ให้รับแผ่นดินนี้ เอาไปดูแลต่อไป
ทางสนธิทางไพโรจน์พวกนี้มัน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 อยู่ด้วยกันตัวเลขมันไม่ไปไหน
ก็มันเรื่องมันไม่ไปไหนมันก็อยู่ด้วยกัน
ตัวเลขไม่ไปไหนอยู่
ตัวเลข
ไม่ไปไหนผมผมก็
ตัวเลขก็สัญญากันไปแล้ว
อ่าแล้วมีมี เวลาคุยดีกว่าคุยคุยเสร็จแล้วไอ้ของรถมันได้ยิน
ฮะ
มันก็เที่ยวบอก ก็เสียเสียกำลังมันเสียหมด
ไม่
เสียถึงสนธิด้วยหาว่าทำไมเอาเงินล่วงหน้าอะไรจ่ายเงินไปแล้วอะไรมันมันไม่ดีแต่ว่าผมไม่พูดผมเฉยผมฟังแล้ว
อืม คือ คือมันมันเองเนี่ยนะ
เสื้อเหลืองออกมาปกป้องพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในฐานะที่พระองค์ท่านเป็นประธานองคมนตรี